ตำนาน เปรตวัดร้าง ผู้ร้องขอส่วนบุญ เรื่องต่อไปนี้ ไม่ควรฟังคนเดียว ไม่ควรฟังหลังเที่ยงคืน และไม่ควรฟัง ถ้าคุณเป็นคนใจอ่อน เพราะนี่คือเรื่องของ เปรต ผีที่ไม่ได้มาเพื่อหลอก แต่เกิดจากกรรมที่หนักจนตายแล้วยังไม่จบ ในชนบทแห่งหนึ่งของภาคอีสาน มีวัดร้างตั้งอยู่กลางป่าละเมาะ ไม่มีพระ ไม่มีคนทำบุญ เหลือเพียงศาลาไม้ผุ กับเจดีย์แตกครึ่ง เหมือนถูกของบางอย่างฉีกออกจากกัน กลางคืน ชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องยาว เสียงแหบต่ำ เหมือนคนอดข้าวมาทั้งชีวิต หิวน้ำ หิวเหลือเกิน เสียงนั้นไม่ได้มาจากพื้น แต่มาจากที่สูงกว่าต้นไม้ หลายคนเคยเห็น ร่างสูงผอมจนเหมือนเสา ผิวหนังตึงติดกระดูก ปากเล็กเท่ารูเข็ม แต่ท้องป่องเหมือนจะระเบิด ยืนอยู่หลังเจดีย์นั่นคือ เปรต ตำนานเล่าว่า ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเคยเป็นคนรวย แต่โลภโกงกิน ขโมยของทำบุญ ตีพ่อแม่ ด่าพระ หัวเราะใส่คนจน วันที่เขาตาย ไม่มีใครมางานศพ ศพเน่าอยู่สามวัน ก่อนจะถูกเอามาฝังไว้หลังวัด คืนแรกหลังฝัง หมาทั้งหมู่บ้านหอนพร้อมกัน คืนที่สอง วัวควายดิ้นขาดเชือก คืนที่สาม เสียงร้องเริ่มดัง เปรตตนนี้ไม่ได้หลอกเพื่อความสนุก แต่มันขอ ขอข้าว ขอน้ำ ขอส่วนบุญ แต่ทุกครั้งที่ชาวบ้านเอาอาหารไปวาง อาหารจะกลายเป็นเลือด น้ำจะกลายเป็นหนอง เพราะกรรมของมันหนักเกิน รับบุญไม่ได้ มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อ พากันไปพิสูจน์ตอนเที่ยงคืน พวกเขาหัวเราะ ถ่ายคลิป ตะโกนท้าทาย ทันใดนั้น ลมพัดแรง ต้นไม้สั่นเหมือนมีอะไรไต่ลงมา หนึ่งในนั้นเงยหน้าขึ้น และเห็นหน้าเปรตอยู่ใกล้จนได้กลิ่นซากเน่า ปากเล็กๆนั้นขยับเหมือนพยายามจะพูด แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่คำขอ มันคือเสียงกระซิบ เอ็งแบ่งกรรมให้ข้าได้ไหม เช้าวันรุ่งขึ้น พบเด็กคนนั้นตาย ผอมแห้งเหมือนอดอาหารมาหลายปี ทั้งที่เมื่อคืนยังแข็งแรงดี ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วัดร้าง แต่เสียงร้องยังไม่เคยหายไป ชาวบ้านเชื่อว่า ตราบใดที่ยังไม่มีใครอุทิศบุญให้ด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ เปรตตนนั้นจะยังยืนอยู่ตรงนั้น ร้องขอ และค่อยๆดึงคนที่กรรมคล้ายกัน ไปแทนที่มัน และคำเตือนสุดท้ายที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดเสมอคือ ถ้าคุณได้ยินเสียงขอส่วนบุญ อย่าพูดตอบ อย่าหันไปมอง เพราะมันอาจไม่ได้ขอข้าว แต่มันกำลังเลือกตัวแทน